สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาตัดผมให้น้องค่ะ ร้านไม่เปิด ก็เลยจะต้องลงมือตัดเอง เพราะผมของน้องมันยาวไม่เท่ากัน นี่เป็นการตัดผมครั้งแรกของคุณแม่เลยนะคะ ที่ตัดผมให้น้อง จะเป็นยังไงไปลองดูกันค่ะ
ไม่ตัดผมหรอ ไม่อยากตัดจมูกหนู สวัสดีค่ะวันนี้เจย่าเป็นตามมาตัดผมนะคะ ไม่รู้ว่าคุณแม่จะตัดจนผมออกมายังไงนะจ๊ะแล้วลองติดตามกันดูนะ อัปเต
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นนะจ๊ะตื่นเต้นเลยแบบ ตื่นเต้นมาก ทำไมแม่ไม่ตัดเลย
ใจเย็นๆ ต้องแสกกลางก่อน แสกกลางไหมเนี่ย แม่ดูก่อน
อีกาปีดีดาปีดาดี
เฟเฟต้องทำหัวตรงๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะตัดเบี้ยวนะคะพี่เฟ
ตรงที่ตรงตรงแบบนี้เหรอ
อะไรนะคะ
ทำไมตรงตรงแบบนี้อ่ะ
ใช่หัวตรงๆ ใช่อย่างเงี้ยค่ะ หัวตรงๆ
แต่มันแต่มันแม่หวีแล้วทำไมมันไม่ตรงอ่ะ
ประมาณนี้แหละพี่เฟนะ
แบบนี้เหรอทำไม
ใช่ คราวนี้แม่จะตัดผมอ่ะ ตัดให้เท่ากัน ก็คือตัดแค่ตรงนี้นะพี่เฟนะ เนี่ย ตรงนี้ออกไปเลยนะ โอเคนะ พร้อมนะคะ ตัดผม มองไปมองมาลูกเราก็หน้าเหมือนศาสตราจารย์สเนปนะ
จะลุ้นมากเลย
คุณแม่ว่าคุณแม่ก็ลุ้นเหมือนกันค่ะ มันเป็นครั้งแรกของคุณแม่ที่ได้ตัดผมให้กับหนูอะค่ะ
หนูจะลุ้น ลุ้นมาก
ไม่เอียงนะคะ ไม่เอียงนะคะ
ที่จะกันไกร
ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัว โอเค นั่งตรงๆ พร้อมไปดูกันหรือยังคะ ตรงแบบนี้เลย ตรงแบบนี้เลย พี่เป้
ไม่ตัดผมหรอ
เป็นไงคะ
เรื่องกับหนูตัวเอง
อ่ะอ่ะตัด อ่ะ เป็นไงคะ
เดี๋ยวหนูจะเอาไป
โอ้
อืม
อืม
หนูเริ่มจะหลับตาแล้วแม่
แม่ต้อง แม่ต้องตัดให้มันเท่ากันก่อน
นามูลีนูดีตาอาลาบีลาดูดีโนโม ไอโนมีดาบีดาบะสบาลีบูลีบูลีเม
มา มาตัดหน้าม้ากันเถอะ
ไม่อยากตัดจมูกหนูนะ
แม่ไม่ตัดจมูก
<laughs>
ผมม้าออกไปแล้ว ผม แบบนี้เหรอคะ ชอบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อยากไปโตจนยายก็นะ
อืมไปโชว์คุณยายต้อยเลยนะ
น่ารัก
เอิ่ม คนอะไรชมตัวเองก็เป็น
จะเอาแบบ
เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัดผมแล้วออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลย มาดูกันดีกว่านะคะว่า before after เป็นยังไง นี่ก่อนตัดค่ะ นี่ก็หลังตัดค่ะ
แม่แม่ตัดไอ
ตัดผมเป็นไงบ้างคะวันนี้
แบบว่าหน้าม้าเลยแต่ตรงที่แย้เลยอ่ะ
หนูชอบไหมคะ
น่าจะชอบนะชอบมาก
ตกลงชอบไหม
ชอบชอบมากอืมดีที่ดีดูดีดู ไปเล็บหมู เล็บไปเถอะ ไม่มีไม่มีไม่มี เต่าเป็นล่าหนูชอบมากเลยคุณแม่ตัดไอ้หนูชอบมาก เยี่ยมไปเลยจ้า
ไม่เห็นจ้ะ ต้องดูตรงนี้จ้ะ
เยี่ยมไปเลยจ้า ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูโดยตามกดจัดจะไลค์ กดไลค์กดแชร์ ให้หนูด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย